ฮัลโหล Hi สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาเฮ็ด เอ็ม วี เพลงให้ทุกคนได้เบิ่งอีกแล้วกันเนาะ มื้อนี้เป็น เอ็ม วี ของเพลงถามจักคำเนาะ ที่อ่าร้องโดย Nutdao แล้วก็ลาว featuring กับ Bay หก แม่นบ่ คนขอมาหลายแฮงแต่ว่าเป็นแบบมันมันบ่มี เอ็ม วี เนาะ เราก็หา เอ็ม วี บ่พ้อคือกันก็เห็นแค่แบบเป็นเป็นแบบเป็น audio ก็ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วเราก็มาฟังไปพร้อมกันแล้วก็เฮ็ด reaction ไปพร้อมกันเนาะไปเดี๋ยวขอขยับมาทางกลางเด้อ
ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตัวกัน ว่าเป็นหยังคือมักตัวให้ เขาหักแล้วบ่จริงใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำ ตัวให้หักหัวปักหัวปั๊ม แล้วเจ้าก็ไปบ่ลาคือน้องสมา
เสียงเราเด็กน้อยเนาะ
ตอนแรกเริ่มอ้ายเว้าดูดีอ้ายเหมือนบ่มีพิษภัยอ้ายทำท่าคือคนมีใจ เป็นห่วงเป็นใยจนน้องตายใจ แต่ภายใต้ใบหน้าใสใสอ้ายนี้คือจังซาตานอ้ายล่อน้องมาเป็นอาหาร แล้วอ้ายก็ทำให้ใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตัวกัน ว่าเป็นหยังคือมักตัวให้ เขาหักแล้วบ่จริงใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำ ตัวให้หัก
เจ็บ
หัวปักหัวปั๊ม แล้วเจ้าก็ไปบ่ลาคือน้องสมา
อ๋อ
คงสะใจเจ้าแม่นบ่เจ้าทิ่มน้องไปบ่ลา เจ้าเฮ็ดให้น้องเสียน้ำตา เจ้าเฮ็ดคือน้องบ่มีค่า เจ้าลืมหมดแล้ววันเวลา ที่เฮาสองคนเคยสัญญา ที่เคยบอกน้องว่าสิบ่ทิ่มบ่ปะแต่มามื้อนี้บ่เห็นหน้าใส่ว่าสิฮักกันใส่ว่าสิบ่แปรผันใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันสุดท้ายเจ้าก็ไปกับมันข้อยนั้นเจ็บเกือบตาย หัวใจเคยแทบสลาย ก็ฮักบ่มีความหมายกับเจ้าเล
ข้อยนั้นเป็นเพียงฝุ่น
ย
ส่วนเขานั้นคือทุกอย่าง
Basics
และเขาได้เดินร่วมทาง ส่วนตัวข้อยเป็นเพียงทางผ่าน baby เจ้าลืมข้อยง่ายได้ ทุกอย่างเจ้าคงบ่เสียดายมาให้ความหวังกันเฮ็ดหยังคันเจ้าสิเฮ็ดกันปานนั้น ทิ่มให้ข้อยเหลือเพียงน้ำตา
ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตั๋วกัน ว่าเป็นหยังคือมักตั๋วให้ เขาฮักแล้วบ่จริงใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำ ตั๋วให้ฮักหัวปักหัวปั๊ม แล้วเจ้าก็ไปบ่ลาคือน้องสมา
โอ้อืมเพลงดีแท้เพลงดีแฮงก็ว่าอยู่เป็นหยังคนคือขอมาหลายแบบถามจักคำถามจักคำเฮ็ดให้แหน่เฮาก็ว่าอืมรู้แล้วว่าเป็นหยังคนถึงขอมาหลายเนาะ Nutdao นี่เลาก็ยังเด็กน้อยเนาะและเราก็บ่รู้เราก็บ่ได้แบบรู้จักเลาแบบรู้ประวัติแต่ว่าฟังจากเสียงเลาก็ยังแบบเสียงเลายังบ่แตกสาวหั้นนะแต่ว่าเลาก็ร้องเพลงม่วนแรงอีหลีแล้วก็ Basics นี่ก็เอ่อเราก็ยังบ่เคยเบิ่ง เอ็ม วี หรือว่าอิหยังเพลงของเลาเลยแต่เลาก็ร้องเพลงม่วนคักเนาะเนื้อหาก็ตามที่ทุกคนได้ฟังหั้นแหล้วเนาะเอ่ออกหักเจ็บเป็นหยังคือมาถิ้มกันเป็นหยังคือมาตั๋วให้รักแล้วก็แบบจากไปหลายๆคนที่ยังอยู่ในแบบว่าจุดนั้นของชีวิตนี่ก็เราก็ให้กำลังใจเด้อแล้วก็ขอให้แบบสู้ๆแล้วก็แบบมีคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตเด้อมื้อนี้ก็เท่านี้เนาะแล้วก็เรามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนแต่ว่าอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานำเด้อมื้อนี้ไปแล้วเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า